กัดไม่ทันค่ะ พี่มันมีกล้องมาด้วยไม่ถ่ายให้ ใครให้อ่ะ
อยู่บ้านชลบุรี
ได้ถ่ายไหมอ่ะ
ลงเลยเหรอพี่
ได้ถ่ายไหม
ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว
แล้วเอาลงเป็นไหมลงเฟซบุ๊กเป็นไหมไม่เป็น
เป็นค่ะเป็น กล้องลงเป็น
พี่เอ๋ไม่รู้จะถามว่าแล้วเป็นจะลงเป็นเหรอ
เออถ้าลงไม่เป็น
เราไม่มีท่าเลยอ่ะ
เออไม่ต้องมีท่าหรอกแค่เสียงว่าละ
ตบมือพอ
ถ้าปิ๊กประจำท่าอะไรอ่ะ
ถามน้อง
เราหัวเราะชอบเงยหน้า รัก
ปิ๊กเชียร์ปิ๊ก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 
ภาพนี้
รายการ เฮ้
อะไรก็ไม่เดี๋ยวจะ
ต้องโพสก่อนค่ะโพสทีนึงพี่
โพสยังไง
ผมคุยกับผมขอตัดภาพมาคุยกับพี่นพตรงนี้นิดหนึ่งพี่นพวันนี้ได้ของเลยต้องทำงานให้คุ้มของนิดหนึ่งนะฮะ ซ้อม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 ให้ซ้อมได้ซ้อมได้ช่วงนี้เพราะว่าตัดกลับมาปุ๊บช่วงหน้าเราบูมเลยนะฮะ จะไม่มีการให้เตรียมพร้อมแล้ว กลุ่มแอนบอกว่าไม่ต้องซ้อมนะครับ พอซ้อมไปก็ยังทำไม่ได้ตอนนี้นะครับ พร้อมยังกลุ่มปิ๊กนี่พร้อมยัง
อย่าเพิ่งถามครับ
อย่าเพิ่งถาม
โอ้